ผู้ใดกำลังมองหา ไอ ดี eFootball เชิญทางนี้ได้เลยจ้ะเพจขาย ไอ ดี eFootball อีสานบ้าเปสบริการขาย ไอ ดี ราคาถูก ไอ ดี ไทยทุกโต ไอ ดี นอกผมบ่ขายผ่อนได้ทุกราคา ซื้อขายให้ราคาดีปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพจยังแจก ไอ ดี ทุก สี่ วันนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ แจก ไอ ดี ทุก สี่ วัน แล้วกะ ไอ ดี มีขายทุกวันนะครับ ไอ ดี มีโคตรเยอะนะครับหลักร้อยจนหลักพันนะครับ ผู้ใดสนใจกะเออลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเด้อซ้ำนี่แหละครับ โอเค คลิปนี้กะบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี งบพันเจ็ดนะครับทุกคน แต่ว่านะครับก่อนเข้าไปเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ ไอ ดี งบพันเจ็ดนะครับทุกคนกาตัวนี้นะครับก็คือฟานิสเตอร์ลอยนะครับทุกคนก็เป็นพี่มานะ เป็นนักเตะสายโมงนะครับ สายพักแล้วก็เออโคตรแข็งเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะกาสำหรับตัวนี้นะครับบ่ต้องพูดมากนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับ แข็งแล้วก็โมงเก่งนะครับ ทุกคน จากนั้นบ่พอนะครับหน้าคู่ของเขาจะเป็นรุดฟานิสเตอร์ลอยนะครับ ทุกคนกาตัวนี้สไตล์เดียวกันเลยนะครับ เออ โคตรเก่งแล้วก็โคตรคมนะครับ เป็นพิชฆาตในกรอบเขตโทษเลยนะครับ ตัวนี้นะ ผู้ใดสนใจกะเออ มาซื้อกับผมได้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ทุกคน จากนั้นบ่พอนะครับ อันนี้ก็คือไฮไลท์นะ อันนี้เป็นเมสซี่นะครับ เป็นแพ็คเมสซี่นะครับ ปีล่าสุดนะครับ ทุกคนกาตัวเนี้ยค่าพลังตั้งร้อยสามเลยนะครับ ทุกคนกะบ่ฮู้นะว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือใบต่อสัญญาอันอันสิบมือครับเฮามีอยู่แปดสิบเก้าใบนะครับ แต่ว่าอันหกสิบมือเฮามีอยู่ห้าใบนะครับ ทุกคนการนั่นแหละนะครับ ผู้ใดอยากผ่อนกับผ่อนได้นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ทุกคน นี่ อันนี้ก็คือจูนนะครับ จูนทีมชาติอังกฤษนะครับ เป็นปีของโชว์ไทม์นะ กะโอเค ประมาณนี้เลยละกันนะครับ กะเบิ่งเอานะครับว่าถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็คืออีเกคาซิยานะครับ เป็นประตูของเฮานะครับ ทุกคน นี่หน้าคู่ครับโคตรสวยเลยนะ นี่ เป็นสหายฮอลแลนด์นะครับ ทุกคนกะผู้ใดมักสไตล์เปิดโมงเนี่ย เออ บอกเลยนะครับว่าโคตรเก่งเลยนะ อ่าโอเคนะครับ มาเบิ่งตัวสำรองนะครับกะประมาณนี้เลยละกันนะครับกะหลักๆจะมีโอเว่นนะ โอเว่นเนี่ยเก่งครับทุกคน เป็นนักเตะที่แบบว่าหลุดแล้วหลุดเลยนะครับ แล้วก็เก่งพิวนะครับ เออ ตัวนี้กะผู้ใดเคยเล่นกะเม่นมาได้นะครับ ทุกคน เออ แล้วก็จะมีรูมครับรูเมนติเก้นะ ก็ตัวนี้นะครับ เออไม่ต้องเว้ามากนะครับ ทุกคน เก่งนะครับ ทุกคนนี่รูเมนติเก้นะ เก่งที่สุดในเกมแหละครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ ผู้ใดเคยเล่นกับเม่นมาได้นะครับ ทุกคน กับโอเคกองหน้าของเขาเนี่ยโกงๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือปีเตอร์ซาไมเคิลนะ อ่าโอเค ผู้ใดถูกอกถูกใจก็ทักเข้ามาได้เลยละกันนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับว่า ไอ ดี ในเพจผมอ่ะผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้ทุกราคานะครับ ผู้ใดอยากผ่อนมาผ่อนกับผมได้เลยละกันนะครับ ราคา ไอ ดี เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ยมีโคตรเยอะเลยนะครับทุกคน ราคาหลักพันนะครับ ไอ ดี หลักพันนี่เยอะมากเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผมเอามารีวิวบ่ทันนะครับทุกคน เออ รีวิวบ่ทันครับ มันเยอะเกิน อ่าโอเค อันนี้ก็คือแพ็คเมสซี่นะครับทุกคนนี่ เป็นเมสซี่ปีล่าสุดเลยนะครับ ประมาณนี้เลยละกันนะครับทุกคน นี่ อันนี้ก็คือตัวสำรองนะครับ ฟิวเจอร์สวยๆเลยนะครับ นี่ เบิ่งเอานะครับว่าถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยละกันนะครับ คลิปนี้อาจจะมาแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค เฮามาเบิ่งทีมต่อไปกันเลยละกันนะครับ อันนี้ก็คือแมนยูสวยๆเลยนะครับ นี่ เบิ่งเอานะครับว่าสวย สวยบ่ เอ้า โคตรสวยเลยนะสำหรับผมนะ อันนี้ก็คือบรูโน่นะครับ ที่แบบว่าแลกมาจากเหรียญห้าดาว นี่ ฟันนี่ตึนร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผู้ใดถูกอกถูกใจหรือว่าเป็นแฟนแมนยูเนี่ย มาจัดได้เลยละกันนะครับ นี่ โคตรสวยเลยนะ สวยมากเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยละกันนะครับ นี่ ดี เค อาร์ นะครับ โอ้โห สวยเกิน นี่ ฟันนี่เตอร์ร้อยนะครับ แล้วก็มีมาคัสรัดฟอร์ดนะครับ เออ อ่ะ โอเคนะครับ คลิปนี้จะมาแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ เราจะไปเบิ่งเพิ่มเติมทั้งหมดนะครับ ว่ามันมีนักเตะอีหยังกันแน่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ หลักๆนะครับ จะมีเมสซี่นะ เมสซี่เป็นแพ็คใหม่นะครับ ทุกคนกะผมบ่ทันได้เล่นนะครับกะน่าจะเก่งนะ ค่าพลังตั้งร้อยสามเลยนะครับ อ่ะ ผู้ใดที่เป็นแฟนเมสซี่นะครับ อย่าพลาดนะครับ ทุกคน ค่าพลังตั้งร้อยสามเลยนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือกล้องหน้าของเขานะครับ โกงๆเลยนะ นี่ โอเว่นนะครับ ฟันนี่แต่ร้อยฟันบัตเทนนะครับ รุด โอ้โห สวยๆเลยนะครับ นี่ ฮาแลนด์กับมีนะครับทุกคน นี่ นูเยสกับมีนะครับ เฮวี่ นูเยส เออ อ่า โอเค ประมาณนี้เลยละกันนะครับ เพิ่มเติมกับว่าเยอะบ่น้อยเกินไปนะครับ อ่า แต่ว่ามันหนักตรงกองหน้าของเขานะครับ Epic Showtime Big Time เนี่ยโคตรสวยเลยนะ อ่า เบิ่งเอานะครับ มาคัดรัดฟอร์ดนะ รวมฟันนี่แต่ร้อยเมสซี่นะครับ โอ้โห เมสซี่เนี่ย ขั้นเติมเองนี่กับเบิร์ดเยอะขึ้นกันนะครับทุกคน เออ เบิร์ดเยอะขึ้นกันนะครับ เพิ่มเติมเฮากะประมาณนี้เลยละกันนะครับทุกคน อ่า โอเค ไปเบิ่งทีมหลักกันเลยละกันนะครับกา ไอ ดี นี่ย้ำนะครับว่าผ่อนได้นะครับ ผู้ใดอยากผ่อนมาผ่อนกับผมได้เลยละกันนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ โอ้โห โอเว่น ลูมนะครับ แล้วก็ฟานบัตเทนนะ เออ เมสซี่ก็มีนะ อ่าโอเคคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ แล้วก็ผ่อนได้นะ อ่าโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับ ผู้ใดกำลังมองหา ไอ ดี eFootball เชิญทางนี้ได้เลยจ้ะ เพจขาย ไอ ดี eFootball อีสานบ้าเปสบริการขาย ไอ ดี ราคาถูก ไอ ดี ไทยทุกโต ไอ ดี นอกผมบ่ขายผ่อนได้ทุกราคา ซื้อขายให้ราคาดีปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพจยังแจก ไอ ดี ทุก สี่ วันนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ แจก ไอ ดี ทุก สี่ วัน แล้วกะ ไอ ดี มีขายทุกวันนะครับ ไอ ดี มีโคตรเยอะนะครับ หลักร้อยจนหลักพันนะครับ ผู้ใดสนใจกะเออลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเด้อซ้ำนี่แหละครับ